สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้นะคะพามาชม กรอบรูปสวยๆนะคะ ที่ร้านชมวิวกรอบรูปนะคะร้านน้องสาวเอติยาเองนะคะ กรอบรูปสวยๆนะคะ เชิญชมได้นะคะพิกัดร้านนะคะ บ้านโพศิลานะคะ ทางเข้าอำเภอบ้านม่วงนะห่างจากสี่แยกไฟแดงนะคะ ใกล้ธนาคารออมสินประมาณ 300 เมตรเท่านั้นเองนะคะ มาชมกรอบรูปสวยๆกันเลยนะคะ มีหลายรูปหลายขนาดให้เลือกให้ชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรอบกระจกกรอบหลุย มีหมดนะคะ รูปม้านะคะ รูปแห่งความสำเร็จนะคะเนาะ มีหลายแบบหลายลายให้เลือกนะคะ ค่ะ เลือกชมได้เลยนะคะ ใครสนใจกรอบไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้ากำมะหยี่นะคะ กรอบหลุยนะคะ กรอบกระจก 3 ชั้น 4 ชั้น มีหมดนะคะ แล้วเราจะสั่งทำนะคะ ค่ะ มีหมดเลยนะคะ ทุกขนาดทุกไซส์ค่ะ สนใจติดต่อสอบถามได้นะคะ ใครจะซื้อเป็นของฝากของขวัญ ของกำนัล ขึ้นบ้านใหม่เนาะค่ะของขวัญปีใหม่ งานแต่งงานบุญได้หมดนะคะ งานเกษียณ ค่ะ เป็นของฝาก ค่ะ เป็นที่ระลึกเนาะค่ะจะอยู่ในความทรงจำนะคะเนาะ ฝากเป็นที่ระลึกสำหรับคนที่เรารักเคารพนะคะเพื่อนนะคะ ร่วมงานนะคะงานเกษียณนะคะ สนใจก็ติดต่อโทรถามได้นะคะ สอบถามได้นะราคาได้นะคะ 062 นะคะ 174 9325 นะคะ หรือจะติดต่อแอนตยาก็ได้นะคะ ค่ะเบอร์ร้านน้องสาวก็ 086 176 8409 นะคะ 086 174 โอ้ขอโทษนะคะบอกเบอร์ผิด เบอร์น้องสาวนะคะ เบอร์ร้านนะคะเนาะทางนี้ก็จะเป็นกรอบกระจกนะคะ เดี๋ยวเอาเบอร์ร้านน้องสาวให้นะคะ ทางนี้กรอบลุยนะคะ กรอบลุย ผ้ากำมะหยี่มีหมดนะคะ ใครสนใจก็เชิญไปแวะชมที่ร้านได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกรอบนะคะ ตัวอย่างกรอบนะคะ เลือกลายเลือกสีได้เลยขนาดก็มีนะคะ สวยงามนะคะ ตาม ที่เราอยากได้นะคะ สั่งได้นะคะ สั่งได้เลยนะคะ มีหลายแบบหลายลายให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยว หาเบอร์ให้ก่อนนะคะ จำเบอร์ ค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อที่เบอร์ 0861748409 นะคะ นี่เบอร์น้องสาวร้านเจ้าของร้านเองนะคะ ทวนอีกทีนะคะ 0861768409 ค่ะ ค่ะ อันนี้มาชม อันนี้โชว์นะคะ กรอบโชว์กรอบใหญ่นะคะ กรอบใหญ่กรอบโชว์ รูปราชวงศ์จักรีของเรานี่เองนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ จะมีรัชกาลที่ 1 นะคะ ถึงรัชกาลที่ 9 นะคะ ราชวงศ์จักรีของเรานะคะ ใส่กรอบใหญ่โชว์เลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกรอบกระจกนะคะ ตัดใส่กรอบกระจกนะคะ เป็นรูปปั้นเหมือนนะคะ พุทธรูปนะคะ ค่ะ ไว้สักการะบูชาพระแก้วมรกตนะคะ รูปปั้นเหมือนค่ะ เราใส่กรอบกระจกอย่างนี้ก็มีนะคะ จะสั่งได้นะคะ สั่งตัดเล็กใหญ่ได้หมดนะคะ หรือจะมีพระพุทธรูปหรือรูปเหมือนมาให้เราทำก็ได้นะคะ ค่ะ ค่ะ รูปอริยสงฆ์นะคะ สาธุสาธุค่ะ อริยาชอบรูปนี้มากเลยนะคะ อริยสงฆ์นะคะ ค่ะ สวยงามมากเลย นี่มีสง่านะคะ กรอบ พญาครุฑเรานะคะ 3-4 ชั้นนะคะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้จะเป็นกรอบสำเร็จนะคะ กรอบสำเร็จราคาหลักร้อยนะคะ ราคาหลักร้อยไม่แพงอย่างที่คิด ค่ะ ราคาหลักร้อยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ที่ร้านชมวิวกรอบรูปหรือจะมาดูที่ร้านก็ได้นะคะ พิกัดบ้านภูศิลาทางเข้าอำเภอบ้านม่วงเรานะคะ ชมวิวกรอบรูปนะคะ ร้านใหญ่นะคะ มีกรอบรูปให้เลือกมากมายนะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ขอ ค่ะ ชมบรรยากาศร้านเลยนะคะเอ็นนิตยาก็จะ พามาชมบรรยากาศนะคะ สนใจกรอบนี้ กรอบนี้สวยเป็นพิเศษนะคะ ค่ะ รูปปลา ค่ะ ค่ะทางร้านมีเลือกให้รูปมากมายเลยนะคะ เลือกชมได้ตามใจนะคะ อยากได้รูปไหนก็ สอบถามได้นะคะ หรือว่าจะมีรูปมาเองนะคะ มีรูปมาเองให้ทางร้านอัดขยายให้ก็ได้นะคะ ราคาเป็นกันเองนะติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ราคาย่อมเราเยานะคะ เพราะว่า เรา ใช้วัสดุโดยตรงนะคะ สั่งตรงจากโรงงานเองนะคะ ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะคะทำเองนะคะ ช่างเรา ค่ะ ช่างฝีมือ เรามีช่างค่ะชำนาญการนะคะ โดย ทางร้านเรานะคะ สั่งวัสดุมา พิเศษนะคะ สั่งตรงจากโรงงานนะคะ ค่ะ สนใจตัวไหนก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมเอเดียก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ หรือจะสอบถามแอนนิตยาก็ได้นะ 0621749325 นะคะ หรือจะมาชม กรอบจริงที่ร้านชมวิวกรอบรูปก็ได้นะคะ ใกล้สี่แยกไฟแดงนะคะอำเภอบ้านม่วง ขอบคุณมากๆค่ะ